สวัสดีครับวันนี้พบกับสาวกอย่าหาข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนั่นเองครับเพราะว่ารัฐมนตรีช่วยไชยาก็ได้มีการรับฟังปัญหาเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยชาวไร่อ้อยพร้อมรับนโยบายรัฐบาลบริหารจัดการอ้อยอย่างเป็นระบบนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและติดตามทางช่องใหม่ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนายไชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังผู้แทนสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนั้นมาเข้าพบเพื่อที่จะหารือประเด็นการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยณห้องประชุม 115 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าตามที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ดูแลและเร่งแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนั้นในวันนี้ได้รับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยพร้อมที่จะสะสางปัญหาสานต่อโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับสิ่งหนึ่งที่กระทรวงเกษตรรับผิดชอบคือการดูแลพี่น้องเกษตรกรและในส่วนข้อเสนอของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่ขอให้กระทรวงเกษตรช่วยดูแลปัญหาด้านเงินชดเชยในการตัดอ้อยสดเพื่อ ลดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งการสานต่อโครงการดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยลดการเผาอ้อยรวมถึงพืชอื่นๆและทางกระทรวงเกษตรจะดูแลเงื่อนไขนี้ให้เกิดความเป็น ที่เรียบร้อยนั่นเองนอกจากนี้ก็เห็นควรให้แก้ไขพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพ.ศ. 2527 เนื่องจากผลผลิตจากอ้อยสามารถต่อยอดได้ในระดับอุตสาหกรรมรวมถึงสามารถสร้างงานสร้างผลตอบแทนกำไรและผลประโยชน์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยตัวจริงทั้งนี้จะขอรับข้อเสนอของเกษตรกรและนำไปหารือกับกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพาณิชย์เพื่อได้แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงต่อไปรัฐมนตรีช่วยไชยาได้กล่าวให้คำมั่นไว้อย่างนี้นอกจากการสานต่อโครงการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยแล้วเกษตรกรที่มาในวันนี้ได้ขอให้กระทรวงเกษตรช่วยสนับสนุนด้านอื่นๆอาทิพันธุ์อ้อยโรคพืชการดูแลพื้นที่ปลูกอ้อยในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ซึ่งในอนาคตคาดหวังให้สามารถเปลี่ยนที่ดินสปก.
ให้ไปเป็นโฉนดที่ดินที่สามารถแปลงเป็นเงินทุนในการทำเกษตรได้ต่อไปในอนาคตนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับ ที่ทางภาครัฐรัฐมนตรีช่วยเกษตรที่มารับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยรับว่าจะไปดำเนินการต่อไปนั่นเองครับก็ขอให้ทำได้จริงๆก็จะได้ให้ชาวไร่อ้อยมีความหวังอะไรดีๆขึ้นมาในครั้งนี้บ้างก็อย่างไงก็ขอบคุณท่านที่ดูแล รับปากจะดูแลในส่วนนี้ของเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับ